สวัสดีครับมาตอบกันเลยนะครับวันที่19เดือน12ปี67นะครับครั้งที่29 EP 5บทที่13ถึง16 FB สิทธิชัยพันธะรหัส223บทที่13พาหุงมหากาพาหุงสหัสสมพินิมมิตะสาวุทันตังครีเมครังอุทิ โคลเสนมารังธานาทิธรรมวิินาชิตวามุนินโทตันเตสสาปวัตุเตชยมังคลานิมาราติเลขจมพิยุตปิตะสัพพรติงโครัมปนาลวะกมกกามะทัทธยักขังขันตีสุทันตวิินาชิตวามุนินโทตันเตสสาปวัตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงกจาวรังอติมาตปูตังทาวกิจักกสณีวาสุธารุนันตังเมตตมุเสกวิจนาชิตวามุนินโทตันเตสสาปวัตุเตชัยมังคลานิอุคิตขักกมติหัตตุธารุนันตังทาวันติโยชนะปทังคุริมาละวันตังอิทิปิสังธมตมโนทิจวาทิจวามุนินโทตันเตสสาปวัตุเต ชยยมังคลานิ <c oughs> กาตวานะกัตมุทลังอิวะคบปินิยาจินจายาทุตวจนังชนกายามัตเชสันเตนสูมะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยยมังคลานิสัจ,จังวิหายะมติสัจกวาคเกตุงมาตาพิโลปฏิปนังอธิอันทถปูตังญาพี ปัจจลิตตุิตาวามุนินโทต,ตันเตสสาภวัตุเตชัยมังคลานินันโทปนันทะพุจกงวิพุตังมหิติงปุเตนะเท,ทระปุจเกนะปัตมาธัพมาปยันโตอิทูปเทสะวิชนาชิจวามุนินโทต,ตันเตสสาภวัตุเตชัยมังคลานิ ทุกขาหาธิทาปุจเกนาสุทธาสหัตทังพลัมมังวิสุทธิจุติมิธิทัพก,กาทิพาทานังยานาคเทนาวิินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังกลานิเอตาพิพุทธชัยยะ มังคะระกะทัคาโยวาจโนูที่นาทีนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัธาวานิหมขังสุขังอธิกเมยานโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโทหิปายะสัพปานีนางปุเรตวาปารมีสัพปัปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนัสัจวัเชนะหุตุเตชสยมังคะลัง ชยันโตโพธิยามมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยหูหิสยสุชยมังคะเลอปิลาชิปปันลังเกศีเสปฏิเวโปกคะเลอปิเสเกสัพพุทธานังอักขปโตปมทติสุนักกะตังสุมังครังสุปภาตังสุหุติตังสุขานุสมุหโต จะสุยทั้งพลัมมจาริสุปทาคินังกายกครมมังวาจาารรมมังปทาคินังปทาคินังมนกกรมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานารพันตัตเทปทาคินีพวาตุสาปมังคารังลักขันตุสาปเตวตาสาปปุถานุภาเวนัสตาโสติะวันตุเตพวาตุสาปมังคาลัง ลักขันตุสาปเทวตาสาพฏธรรมานาาุปเวนะสธาโสติะวันตุเตะวัตุสาพมังขลังลักขันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุปเวนะสธาโสติปวันตุเตบที่สิบสี่ปติธานคาถายาเทวตาสันติวิหาระ วาสินีทูเปคเรโพธิกเรตหิงตหิงตาธรรมธาเนนะพวันเตปูชิตาสุถิงกรนเตทะวิหารมันทะเลเทราสมัชานวกาจะภิกขะวสารมิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาสเทสสานิขมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาพวันตุเต ชาตาผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสชาลตาชาตาตาอัทโวปตะปาติกาเนยนายิกนิกังนิกังธรรมะวรังปฏิจเตสัพเพปิสุขขัดสักโรุณตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัตถราจะปุคราสังโคหูตุสุมาโควะอัตระ ยะจะอิตายะจะอัมเหรักทัตุสัมโมอัมธรรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนุถิง <c> ส <oughs> ัมปาปุเนยะยามะธรรมเมอริยปะเวทิเจปะสันนาหุตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีธรรมสัมมาทารังประเวชันตุกาเรเทวุปวัสสตุ อุทิภาว,วายาสตานังสมิตังนีตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชานูประชังรักขันตุสัพวทาอุทิศิหาเทวตาอุยะยชนะคาถา ทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสาหูตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพปสัมปสิจิตทิยาธานังทัทันตุสัตธายาสีลังหลักขันตุสัพปตาภาวนาภิวรตาหูตุขัดฉันตุเทวตาขตาสัพเพภัด พุทธาพระตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพสูซ่บทที่สิบหกสุมังคระคาถาอุนตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสาปเทวตารักพุทธานุภาเวนัสโธทีหุนตุนิรันตรัง หนตุส so, ัพ so, ์พังสมังคารังหลักขันตุสาปเตวัตาสัพพธรรมานุภาเวนณโสธิหุนตุนิรันตรังหุนตุศัพ์พังสมังคารังหลักขันตุสาปเตวัตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธิหุนตุนิรันตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปาริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงยลเลินทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทว,วดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตาดดยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกประการเทิน